อย่าเด้อ น้องอะอายสกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ หลานยางามบา ชุดพ่อมันเอาให้ ใจ บ่หูสิไปหัวใจ แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้อาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันโดนโดนเด้อยา หลังข้างเฮือนหัว ป่ามันที่ลานโต ใหญ่ จะบอกเติมใจ ผ้าใบบางฝนตกมา ลานสิเก็บเม็ดแรกผักกาดเมื่อวันข้างหน้า ขันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิซื้อสิน ตรงงามงามมาฝากยาเด้อ ขันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน ซื้อสิน ตรงงามงามมาฝากยาเด้อ
รอยยิ้มและประสานเสียงปรบมือต้อนรับครับผมศิลปินนางเอกน้อยลูกพนกจ๋าน้องอะอายสกุณาพรครับเป็นแนวคุณแฟนครับเอามือถือกันตอนในช่วงนี้ครับก่อนเกิดมันม้วนจากน้องอะอายนะครับส่งมอบความสุข